สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะขอเล่าอะไรให้ฟังนะครับ ฟังแล้วช่วยผมคิดพิจารณาหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม คือว่าเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อตอนเลิกงานนะครับ1 ทุ่มนะครับ ผมได้ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับมาห้องนะครับ ผมเลิกงานแล้ว แล้วทีนี้ผมก็ได้แวะเติมน้ำมันนะครับ ผมเติมน้ำมันที่ปั๊มเล็กนะครับ ปั๊มที่บ้านของเขาเองนะครับ ไม่ใช่ปั๊มใหญ่นะครับ ปั๊มที่บ้านของเขานะครับ ผมก็เติม 95 80 บาท ผมบอกน้องเขานะครับ น้องเขาอายุประมาณ20 กว่านะครับ เขาก็เติมนะครับ ปรากฏว่ามันล้นนะครับ มันล้นถัง มอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ถึง 80 บาทนะครับ ผมสั่งไป 80 แต่ว่าเติมแค่ 74 มันก็ล้นแล้วนะครับ ล้นแล้วทีนี้ผมก็เลยช่วยเขายก ตั้งสองขานะครับ ให้มันได้น้ำมัน มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไปให้ถึง 80 บาทนะครับ ขาดอยู่ ไม่กี่บาทนะครับ ก็ยกสองขาตั้งนะครับ มอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับ แล้วก็ให้น้องเขากดน้ำมันลงไปครับ กดยังไงมันก็ไม่ถึง 80 นะครับ เพราะมันล้นออกมานะครับ ผมก็เลยบอกพอนะครับ แล้วทีนี้ผมก็เลยไปดูที่มิเตอร์นะครับ 77 บาท 23 สตางค์นะครับ ราคา ที่ผมต้องจ่ายนะครับ ผมก็เลยปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็น้องก็เก็บหัวจ่าย แล้วเขาก็ ถามผมว่าผมยื่นแบงค์100 บาทให้เขานะครับ เขาก็ถามผมว่า จะปัดเป็น 80 บาทเลยไหมอ้าวผมก็เลยงงทำไมต้องปัดเป็น 80 บาท เพราะมันแค่ 77 บาท แล้วก็เอ็ดอีกเศษสตางค์ใช่ไหมครับ ผมก็เลยบอก ถามเขาอีกว่าอะไรนะ เขาเลยบอกจะปัดเป็น 80 บาทไหม ผมถามสองครั้ง ผมก็เลยว่า ไม่ ผมตอบน้องเขาไปไม่นะ น้องเขา ก็เลยรับแบงค์ร้อยจากผมไป ผมเลยถามว่าทอนไหม เขาบอกว่าทอนครับ แล้วทีนี้น้องเขาก็ไปยืน นับนิ้วอย่างนี้ครับ นับนิ้วอย่างนี้ นับคงจะนับว่าจะทอนเท่าไหร่ว่ามีเศษสตังค์ใช่ไหมสมัยนี้มันไม่มีเหรียญสลึงเหรียญ25 ตังค์อยู่แล้ว เห็นก็น้องเขานับอยู่ ผมก็ปิดฝาถังด้วยผมก็เลยเห็นน้องเขาผมเลยบอกน้องเขาว่า เอา2 บาทก็ได้ จะได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ไม่ต้องทอน2 บาทก็อีก 78 สตังค์เพราะมันไม่มีแล้วนะครับ เศษสตังค์ ผมก็เลยปัดเศษให้น้องไปซะ70 กว่าสตางค์นะผมก็เลยบอกว่าเอา2 บาทก็ได้น้องเขาก็เลยหยิบมาให้ผม22 บาทนะครับธรรมดาต้อง22 บาทกว่าแล้วก็มีเศษสตังค์ผมไม่เอาไงมันไม่มีแล้ว ผมก็เลยบอกว่าเอา2 บาทก็ได้น้องก็เลยหยิบให้ผม22 บาทจากแบงค์ร้อยนะครับ ก็คือจบด้วยดีนะครับ ผมก็งงเอ๊ะ จะปัดไปยังไงตั้ง80 บาท เพราะน้องเขาบอกว่าปัดเป็น80ได้ไหมครับพี่ผมก็งงคนไทยหรือเปล่าวะ ดูจากสำเนียงแล้วก็คนไทยนะครับเพราะผมเห็นร้านนี้มาตั้งนาน 6-7 ปีแล้วไม่ใช่พม่านะครับ แต่ก็เป็นยังไงก็หลอนหรือเปล่า ฟังแล้วงงไหมครับ เพื่อนๆ ลองพิจารณาดูนะครับทำไมเขาต้องถามผมว่าปัดเป็น 80 เลยไหม ทั้งๆที่น้ำมันมัน 77 บาทกับอีก 24 สตางค์ผมให้แบงค์ร้อยเข้าไป สงสัยน้องเขายังไงไม่รู้เขาก็ไปนับนิ้วมืออีกนะ ผมก็รู้ว่ามันไม่มีเหรียญเศษสตางค์อยู่แล้ว ผมก็เลยปัดให้เขาไปว่า เอามา 2 บาทก็พอน้องก็ทอนผม 22 บาทก็คือจบ ผมเริ่มงงเลยนะครับ อย่างนี้ก็มีด้วย ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับผม